สวัสดีครับผมพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับก้าวช้างกินนารีนะครับ หรือว่าช้างกินนารีภูเก็ต Channel นะครับ วันนี้พ่อควานก็ได้มาจัดหาต้นสับปะรดให้น้องช้างเราทั้ง8เชือกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็มาตั้งแต่ตี 4:30ครับ เพิ่งได้ไปนะครับ ไม่ว่ายังไงน้องช้างต้องได้กินนะครับในวันนี้สบายหน่อยก็ไม่สบายเท่าไหร่ครับฝนไม่ตกแต่ก็ดีหน่อยครับ นี่ครับสวนสับปะรดที่เรามาเอานะครับ สวยงามมากนะครับ พื้นที่ก็หลายไร่อยู่ครับ แต่ว่าแพงมากครับ ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ช่วยเติมคะแนนให้ครอบครัวของเรา ขอให้ทุกๆท่านประสบแต่ความสำเร็จความสุขความเจริญนะครับแคล้วคลาดจากโรคภัยโรคร้ายทั้งปวงนะครับ ขอให้บุญกุศลครั้งนี้ช่วยปกปักรักษาทุกๆท่านและครอบครัวท่านนะครับ ให้อยู่ดีมีสุขนะครับ ทุกท่านสุขกายสุขใจนะครับ แคล้วคลาดจากสิ่งไม่ดีทั้งปวงนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านและครอบครัวท่าน ทุกๆท่านด้วยนะครับ ครอบครัวของเราขอเป็นกำลังใจให้ชาวช้างทุกท่านนะครับ ที่ประสบปัญหาอยู่ตอนนี้ทุกๆท่านนะครับ ยังไงก็ดูแลตัวเองดูแล ครอบครัวดูแลทุกๆคนด้วยนะครับ นี่ครับสวนนี้อยากได้เหมือนกันครับ แต่ว่าแพงนิดนึงสวนนี้ก็ประมาณ 20,000 กว่าครับ ราคาสูงเหมือนกันนะครับ 20,000นะครับ 20,000หน้านี้ยังกับ 200,000นะครับ แพงมากครับ แต่ยังไง เราก็จะพยายามหาให้น้องช้างได้กินนะครับ ตลอดไปนะครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่ซีทุกท่านนะครับ ครอบครัวก้าวช้างยินดีช้างยินดีภูเก็ตเที่ยวขอขอบคุณทุกท่านครับผม สวัสดีครับ